แต่ว่าสตอ
อันนี้ต้นลองกอง
นี่สตอ
แล้วก็มี สองต้นนะลองกอง
สองต้นย่างสองต้นก่อน มาลองโมโห
อันนี้
สตอ
สตอนะสตอใต้ ตัวเนี้ยสองต้น
นี่สองต้น นั่นต้นนึง
ครับ
แต่ว่าทุเรียนเนี่ย
โคกหนองนา
ไอ้พวกน้องหน้า
พามาดูทุเรียน
นี่ทุเรียนกำลังลงนี่ปลูกเดือน
นี่
กรกฎา
ต้นนี้นะ
64แม่นเบิดเลย
ปี64เนาะ ต้นนี้ปี 64
นั่นก็เงาะคือกัน แนวเงาะ
แล้วก็มีเงาะอีก เงาะก็ลง
แนว
ก็ทำในโคกหนองนาเนี่ยครับ ใช่ไหม
ตัวนี้เฮ็ดไว้สักวันให้มันสะสมดินมันเป็นดินหินได้เนี่ย
ดินหินเป็นหินแดงเนาะ
แม่นี่ครับหินแดงครับ
หินแดงเราก็ต้องปลูกพืชคุม
คุ้มไปก่อน
นะครับ
เบิ่งปีมันนี่ก็เอาออกปีเสี้ยวเลยเห็นไหม นี่จะบอกง่ายๆเลย
เนี่ยถ้าใครมีสระดินอย่างนี้เนาะ สระหินอย่างเงี้ยก็ ควรจะเอากล้วยนะ <coughs> กล้วยปลูกด้วย
งาน
นะครับไม่ใช่มีแต่มะม่วงป่าอย่างเดียว <laughs> มันก็มีแต่มะม่วง
เนี่ยแนวขอบมันเนี่ยผมบอกสิเอาอันนั้น
นะ
เอาหญ้าแฝดลงเลยสาสิบ่ฟังเลย
ครับ
มันจะเป็นสั้นไฟสั้นมันนี่ตลอดเลย
ยา เนี่ย นะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นหญ้างัว
มาดู มีหญ้าและมีสระ
ให้ปลาพร้อม
ครับ โอ้เนี่ยฮะก็ดู
ถามว่ามันต้องแบบนี้เพราะว่ามันต้องหกแบบนี้สักวัน
เป็น ต้องทำด้วยตัวเองนะครับลองแล้วจะรู้ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ลองผิดลองถูกจะรู้เอง
ก่อน
นะครับว่าดินมันเหมาะไหมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้คำตอบ
ปลูกรอก่อนนี่เหมือนกันพร้อมกัน
ลองปลูกดูก่อน นี่ก็ทุเรียน ก็ลงเหมือนกัน
เอาเหมือนศาสตร์พ่อหลวงเราว่า เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำแต่บ้านเฮาวางไหน
ครับ
ค่อยเก็บค่อยไงยังสิได้ดอกตอนค่ำเพิ่นว่าแม่นว่า
ครับ
ภาษาบ้านเฮา
นี่ก็ทุเรียน
นี่ทุเรียน
เยอะเลยเต็มนี่เลย
ตัวนี้พวกนี้เป็นกล้วยไข่
นู่น ครับผม กล้วยไข่อีก โอ้เยอะนะนี่
แนว นี้กล้วยไข่
ที่นี่ก็ 3 ไร่แล้วเนี่ย
แม่นครับ
นะในสวนอีก2 ไร่เป็น5 ไร่
ไอ้ตัวนี้เป็น มะละไต้หวัน
มะ ระไต้หวันนะ บางคนไม่รู้บอกแต่มะระขี้นก
เนี่ยนี่ลูกมัน
ในลูกมันดูดิ
ดูลูกมัน ลูกไม่เหมือนมะละบ้านเรานะเหมือนมันลูกบ้านเรามันสั้นๆอันนี้มันยาว
ไม่เหมือนบ้านเรานะ อันนี้มันยาวเนี่ยมะระไต้หวัน ใครอยู่ไต้หวันคงจะรู้อ่ะเนี่ยมะระไต้หวัน โอเคนะครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับ